ความยุติธรรมที่ไม่มีอยู่จริง นี่คือคำจำกัดความของคดีน้องการ์ตูน ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะครับ เชื่อว่าคุณแม่เนี่ยได้ดูแลแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้วตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมา ย้อนกลับไป สิบเก้า กันยา สองห้าห้าเจ็ด ถ้าเกิดใครยังจำกันได้ มีข่าวกระบะแต่งซิ่งพุ่งชนร้านสเต็ก คุณพ่อเนี่ยต้องวิ่งเข้าไปกอดลูก สุดท้ายไม่รอด ส่วนน้องการ์ตูนบาดเจ็บสาหัส สมองเสียหาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตาบอดพูดไม่ได้ และต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ สุดท้ายศาลสั่งจำคุกคนขับ หนึ่ง ปี และต้องจ่ายเงินชดเชย หก ล้านกว่าบาท แต่สุดท้ายครอบครัวไม่เคยได้เงินสักบาท และคุณแม่ต้องแบกรับภาระหนี้ในการดูแลน้องกว่า หนึ่งจุดเก้า ล้าน จนหมดแรงจะสู้คดี ล่าสุดน้องการ์ตูนกลับมาป่วยอีกครั้ง ครอบครัวต้องตัดสินใจครั้งสำคัญมากๆ คือยอมถอดเครื่องช่วยหายใจ ให้น้องไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ เป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆ แต่ถ้าใครเคยดูแลผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยจะรู้เลยว่าคนดูแลเนี่ยจะเต็มไปด้วยความเครียดสะสมที่ไม่มีใครมองเห็น และมาพร้อมกับค่าใช้จ่ายที่สูงมาก เรียกว่ามีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ ไม่รวยจริงเนี่ยหมดตัวมานักต่อนักแล้ว ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนเนี่ยมีตั้งแต่ผู้ดูแล ค่าอาหารทางสายยาง ค่าแพมเพิร์ส แล้วก็ค่าจิปาถะต่างๆ เรียกว่ามีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงแสน เรื่องน้องการ์ตูนเนี่ยเป็นเรื่องที่ฟังกี่ทีก็เศร้า นี่หรือคือสังคมที่เราต้องอยู่กันจริงๆ